โลกสวยอ่ะบางทีก็อยู่ยากในสภาวะที่สังคมเงินสำคัญกว่ามิตรภาพ คนจริงใจกลับกลายเป็นคนโง่ คนฉวยโอกาสกลับกลายเป็นคนฉลาด เป็นคนดีอ่ะดีแล้ว แต่ต้องเป็นคนดีที่ชัดเจน กล้าพูดในสิ่งที่ควรพูด กล้าปกป้องตัวเองเมื่อถูกเอารัดเอาเปรียบ กล้าปฏิเสธเมื่อเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์ เลือกดีกับคนที่ควรดี ทุกอย่างต้องมีขอบเขตบนความสบายใจ ให้ใจกับคนที่มีใจกับเราก็พอ ไม่ต้องโลกสวย ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีใครคบ ถ้าหาความจริงใจไม่ได้ ไม่ต้องคบใครสบายใจที่สุด ที่สำคัญมองคนให้ขาด ตัดขาดคนให้เป็น แล้วชีวิตจะมีความสุข